ทั้งต้องรักษารากมีทั้งฝังรากเทียมคล้ายๆเสื่อมไปตามวัยนะ สัมฤทธิ์เมฆอรุณกมลครับก็ มันก็ฟันมันก็ไอ้คล้ายๆเสื่อมไปตามวัยนะ ก็มีทั้งต้องรักษารากมีทั้งฝังรากเทียมอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะมันก็เสื่อมไปตามวัยครับ โดยเพื่อนแนะนำฮะก็ พอใจครับพอใจที่จะมาทำที่นี่ก็ค่อนข้างจะ เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจก็อธิบายก็ เข้าใจก็เจ็บบ้างแต่ก็ไม่มากครับรับได้ก็ปกติดีก็ใช้การได้ดีก็ไม่มีอะไรประทับใจตรงที่เป็นกันเองแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถก็ประทับใจ หมอโชคที่หมอโชคก็เป็นคนคุยสนุกดี <laughs> ก็แนะนำว่ามาที่นี่ก็ผมคิดว่ามันก็ฝีมือใช้ได้เครื่องไม้เครื่องมือดีราคาสมเหตุสมผลนะ